ขออนุญาตประกาศรายนามผู้เล่น ของทีม มูลนิธิสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ด หมายเลข5แจ็ควันชัย หมายเลข7บิ๊กสหเลสหมายเลข13ยูแอม หมายเลข17ทัพโชคอำบู หมายเลข11ตุ้งอัครเดช หมายเลข6นัสนัทพล หมายเลข2โลเกียรติศักดิ์ หมายเลข4นันยุรนันท์ หมายเลข8บ๊อก สุรเถียร สุรเกียรตินะครับโทษทีและหมายเลข1ผู้รักษาประตูสอนมงคล สำหรับรายนามทีมรวม ดารา เบนฮิลและ KPN หมายเลขไม่ได้บอกน้ำหนักไม่ได้บอก ส่วนสูงไม่ได้บอกแต่ความหล่อนั้นบอกไว้อยู่ในตัว น้องตูมตามเดอะสตาร์7ติดตามไปด้วย น้องบี้ KPN น้องเพชร KPN น้องไต้ฝุ่น KPN น้องเต้ KPN อดัม KPN น้องแบงค์ KPN และรายชื่อต่อไปเป็นของเชนเฮล น้องเคน น้องสนัท น้องเล่ น้องจัส น้องไผ่ น้องสิงห์ทอง น้องสิงห์น้อยครับน้องสิงห์น้อยขอโทษครับประกาศผิดน้องมะตูม น้องเจพี น้องปัน น้องบูม น้องเจ และมาตูม2 บานเซ และต้องกล่าวขอประทานอภัยด้วยแรกเราจะทำการแข่งขัน 25 นาทีนะครับ นักกีฬานะครับของทีมรวมดารานั้นนำโดยตูมตามเดอะสตาร์7นั้น เรา จะให้ผู้เล่นทั้งหมด7ท่านนะครับ7ท่าน ส่วนทีมดารารวมบ้านปากเกร็ดนะครับดารารวมเด็กชายบ้านปากเกร็ดนั้นเราจะให้ทั้งหมด9ท่านนะครับ วันนี้ก็ไปได้สัมภาษณ์มานะสัมภาษณ์มาแล้วว่า แต่แสนเหนื่อยแค่ไหนน้องตูมตามห้ามออกเด็ดขาดถ้าน้องตูมตามออกมาเมื่อไหร่โดนพัชนาเช็ดเมื่อนั้นอ้าย <laughs> เอาแล้ว ผู้รักษาประตูนะครับ น้องเจพีนะครับเจพีโอ้โห รูปร่างครับ อย่างนี้น่าไปชกมวยนะครับ เอาครับ นักกีฬาชุดแรกนะครับ นำทีมโดยนะครับน้องตูมตามนะครับ น้องบี้นะครับ น้องเพชรครับอดัม เราทำการแข่งขันทันที เด็กชายบ้านปากเกร็ดอยู่เสื้อสีเขียวน้องบอลลูกออกไปแล้ว ลูกออกไปไกล อ้าวสกัดบอล ลูกออกไปแล้วครับ บี้ครับ ครับทีมเอา ยิงเข้าประตูไหมเข้าไปครับเข้าข้างประตู
ไม่เข้า
ครับทีมบ้านปากเกร็ดนะครับบ้านปากเกร็ดได้บอลเลี้ยงบอลส่งให้ทางปีกขวาเลี้ยงบอลมองลูกส่งคืนให้กลางกลางส่งกลางยังไม่ส่งโยนยิงยาวไปผู้รักษาประตูปัดลงได้ ยังได้ของบ้านปากเกร็ดได้บอลอยู่โยนมาผ่านหน้าประตูออกประตูหลังไป เป็นการตั้งเตะนะจากประตู โดย JP นะครับ JP สำหรับน้องตูมตามแล้วก็ฉีกออกขวาตูมตามออกขวาออกขวายังไม่ทุ่มให้ตูมตามทุ่มให้มาแดนหน้า เตะสกัดบอลออก ผู้เล่นของทีมทางบ้านปากเกร็ดเลี้ยงยาวไปเลี้ยงบอลมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาส่งให้ไปด้านหน้าโอ้โห นะครับ ทีมรวมดาราได้บอล ส่งบอลคืนมา เคนนะครับเคนได้บอลเคนได้บอลเบียดอย่ารังแกน้องอย่ารังแกน้องเห็นน้องตัวเล็กหน่อยไม่ได้เลยอ้าว เปลี่ยนทางมาเลยครับ เด็กชายบ้านปากเกร็ดนะครับได้บอลเปลี่ยนทางบอลมา น้องโหลนะครับส่งให้ เอาส่งไม้สอนจับบอลได้เอาละครับ เลี้ยงบอลโหลบบอลมา สังเกตว่าตูมตามตอนนี้ฟิตนะครับยังไม่โดนบอลเลยนะฮะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดเวลา <laughs> เจพีนะครับได้บอลเอาเป็นการเตะมุมนะครับ โดยหมายเลข7นะครับของทีม เด็กชายบ้านปากเกร็ด เด็กชายบ้านปากเกร็ดจับบอลได้ขึ้นบอล มองแล้วโยนยาวผ่านมาหลังประตูไปทำการโนนโอ้โห พี่ไปเบียดน้องให้ล้มหรือเปล่า ครับได้บอลมา อดัมนะครับ
น้องโอม
เชิญนะครับของมันตุ้มตามยิงตุ้มตามยิงยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห ผมจะเป็นเดอะสตาร์จริงๆครับตุ้มตามเดอะสตาร์นี่ครับโอ้โหเป็นหัวหน้าทีมด้วย เป็นหัวหน้าทีมด้วย และเล่นกองหลังด้วยวิ่งขึ้นหน้าทีเดียวเพิ่งได้บอลครั้งแรกก็ยิงประตูซะแล้ว โอ้โหสุดยอดเลย